ถ่ายแล้วป่ะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ก็อยู่พี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะ ยังไงก็ก่อนจบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะโอ้โหถ่ายไม่บอกกันเลยนะผมนะ เข้าใหม่ครับเนี่ย ร้อยสิบ เข้าใหม่แต่งนิดนึงนะ บอกเลยราคาไม่แรงคันนี้นะ ไม่ได้สตาร์ทมือนะคันนี้สตาร์ทเท้า เป็นไง เฮ้ย เป็นไง ยันเบาๆทีเดียวก็ติดไหนลองดูอีกทีเมื่อกี้ อุ้ย เป็นไงล่ะครับ เอ้ย เป็นไง ยันแค่ทีเดียวติด ตั้งนิดนึงก่อนนะนี่อันนี้ก็คือ ยังไงล่ะพี่ไฟว่าไงดีขายตามสภาพเนาะ อันนี้ก็มันเป็นรถเข้าใหม่ของร้านพี่ไฟครับผมคันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ถามว่าสภาพเป็นยังไงก็ตามที่ เอฟ ซี เห็นเลยนะครับผมก็ผมขายตามสภาพนะตรงไหนไม่สวยก็คือไม่สวยตรงไหนสวยก็คือสวยนะครับผมยังไงซื้อไปแล้วเราต้องไม่ทำเราต้องแต่งอยู่แล้วอันนี้ก็เข้าใหม่นะ
สีดำสวยนะนี่
สีดำสวยนะนี่อันนี้ก็มันก็ถามว่ามัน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 สวยไหมมันก็มันก็สวยระดับหนึ่งนะ แต่ใครที่มองว่ามันมันไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ก็เป็นรถมือสองร้านพี่ไฟนะอันนี้รถเข้ามาเดินสักหน่อยนะอันเนี้ยน่ะไม่ใช่แตกนะครับผมเนี่ยเอาให้ดูเลยไม่ใช่แตกนะ คือตัดทำไมถึงตัดก็ ใส่ปั๊มแลมโบ้นะครับเนี่ย เออ
สวย
ครับผมเนี่ย ใส่ปั๊มให้นะครับผมเนี่ยเดินดูตามสภาพได้เลยนะผมเนี่ยอันนี้ถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปแล้วผมซื้อไปแล้วนะผมอยากเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนได้อยากทำอะไรก็ทำได้นะครับผมเพราะว่าเป็นรถของเรานะ อยากทำตรงไหนก็ทำได้เลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็นี่ก็เป็นรถร้อยสิบไออันนี้ก็เพิ่งตื่นคลิปมากี่โมงแล้วตากล้องตอนนี้
โอ้ ประมาณเจ็ดโมงนิดๆ
ประมาณเจ็ดโมงนิดๆโอ้โหตื่นแต่เช้านะผมเพื่อมาทำคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูนะครับผมนะเนี่ยนะสำหรับใครที่สนใจนะก็ต้องแบบยังไงก่อน รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่า มาเร็วไปเร็วมากเลยนะครับผมนะเนี่ยนะคันนี้ก็คือแบบ
สวยนะนี่
เครื่องแบบ เงียบๆนะใครที่ได้ไปอยากไปทำไปใส่ท่อก็ก็ไปใส่ได้นะ
สีดำ
โอเค อุ้ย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 พอพอโชว์แค่นี้เอ๊ะเห็นว่าเป็นรถซิ่งรถแต่งก็มีไฟมีแกนะครับนะ
มีไฟมีแกนะคะ
มีไฟมีแกด้วยนะครับเออไม่ใช่ว่าไอ้พี่ไฟรถพี่ไฟสภาพสิ่งนี้มีก็มีครับผมนี่ ก็ขายตามสภาพนะก็บอกเลยว่าผมก็ พยายามหารถไม่แพงมาให้ เอฟ ซี นะคือ เอฟ ซี หลายคนบอก พี่หารถที่ราคาไม่แรงมาขายหน่อยผมก็จะพยายามหานะผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบกระแสเวฟร้อยสิบไอนี่คือแบบแรงมากเลยนะตอนนี้ก็สำหรับใครที่ดูรุ่นอื่นก็ก็ขอเบรกไว้ก่อนนะตอนนี้ก็ขอเวฟร้อยสิบไอรัวๆเลยนะครับผมมา เดินดูนิดนึงนะคันนี้ก็มีแต่งนิดหน่อยนะครับหนึ่งครับผมโช้ค ก็มีโช้คโช้คแต่งให้นะครับผมไม่รู้จักยี่ห้อสักเท่าไหร่นะ เรื่องของแต่งเดี๋ยวเราไปศึกษาเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าวงการแต่งรถเท่าไหร่นะ โช้คแล้วก็อ่าอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะผมรู้จักอยู่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า เขาเรียกว่าอะไร Kevlar คาร์บอนอะไรเนี่ยของอาคณะ อาร์มเนี่ยอาร์มิเนียม รุ่นนี้อะไร พี ที เอ็ม นะครับผมเนี่ย ผมไม่รู้จัก <laughs> ไม่ค่อยรู้จักบางชิ้นผมรู้จักนะแล้วก็เป็นเกียร์โยงโยงโยงสั้นนะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นโยงสั้นนะเกียร์โยงสั้นนะครับผมก็ขายตามสภาพนะใครซื้อไปเปลี่ยนอยากเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนนะผมเนี่ย โยงสั้นนะผมเนี่ย
ซื้อไปแต่งใหม่เพิ่ม
ใช่ครับผมอยากทำอะไรก็ทำไปได้เลยแล้วครับเพราะว่าผมซื้อมาขายตอนนี้ก็ขอขายตามสภาพก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมไปทำให้ราคาก็อาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะแต่นี้เผื่อ เอฟ ซี อยากเอาไปเขาเรียกอะไรก่อนเอาไปแต่งเองเนาะ
เอาไปปั้น เอาไปแต่ง
เอาไปปั้นเออเอาไปปั้นเอาไปแต่งเนี่ยอยากเอาไปทำเองนะผมก็ แล้วแต่ลูกค้าผมชอบแบบไหนนะอันนี้ท่อเนี่ย มัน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 เหมือนท่อท่อท่อหมกนะผ่าหมกเปล่าเนี่ยแต่ว่ามันไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะผมนะอยากดังสะใจก็ลองไปเปลี่ยนนะ
โอ้
ฟังเสียงครับ
แค่นี้ก็ดัง
สตาร์ททีเดียวติดอ่ะรถร้านนี้ไฟอ่ะ เอา เดี๋ยวหนึ่งเพื่อน
อ๋อ พอแล้ว เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะมา
อันนี้คือพี่ไฟไม่อยากสตาร์ทหรือ บิดเร่งแรงนะครับเพราะว่า ก็ไม่อยากจะทำให้แบบเจ้าของรถคนใหม่เสียความรู้สึกนะว่าเอ้ยทำไมพี่ไฟไปทำรถเขาแรงขับรถเขาแรงนะพี่ไฟก็จะเวลาขับให้ดูก็จะขับเบาๆเร่งเครื่องเบานะเผื่อเจ้าของรถคันใหม่ได้ไปนะผมก็มันเป็นแบบเหมือนกับคุณค่าทางจิตใจเขานะเราไปทำรถเขาหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมนะนี่สภาพจะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับผมนี่นะอันนี้ก็คือแบบ เออลืมออกไปครับผมนี่ โช้คหน้าก็เปลี่ยนโช้คใหม่นะโช้คแต่งนะแต่ว่า จานพี่ไฟไม่ได้ใส่กับปั๊มนะเพราะว่า ให้เราไปทำเองแต่ถ้าอยากให้ใส่ก็ใส่ให้ได้แต่ อะไรก็มันก็ต้องเพิ่มเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็อยากให้ลูกค้าไปแต่งเองนะอันเนี้ยมีสายให้ด้วยนะเนี่ยเป็นสาย
สวย
สวยๆด้วยนะเป็นสายไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสายอะไรสายถักป่ะเนี่ยน่าจะสายถักนะพี่ไฟยังไม่ค่อยรู้เรื่องของแต่งเท่าไหร่นะน่าจะเป็นสายถักบ่แล้วก็อันเนี้ยกระบอกโช้คก็เป็นของแต่งแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็เราก็ต้องไปซื้อแค่ปั๊มกับจานปั๊มเมื่อกี้ผมเข้าดูของแต่งไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะถ้าเป็นของเดิมอ่ะมันอยู่ที่ร้อยกว่าบาทมั้ง ของเดิมนะแต่ว่าถ้าของแต่งก็อยู่ที่สองร้อยกว่าบาทจานก็จะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะผมนะเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยประมาณนี้ผมแล้วก็คาลิปเปอร์นี้หน้าหน้าไม่รู้ว่าเขาจะแถมกับ น่าจะแถมกับปั๊มมาด้วยนะปั๊มที่เราซื้อน่ะตามตรงรุ่นน่ะเขาจะมีคาลิปเปอร์มาให้ก็ก็ประมาณแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ ส่วนน้ำมันอะไรในนี้ก็มีนะในในปั๊มนี้มี แบมโบ้นะก็มี น้ำมันเดี๋ยวเราค่อยไปให้ช่างไล่ก็ได้นะอันนี้ก็คือสภาพจะอยู่ประมาณนี้นะสำหรับคนนี้นะขี่ดูอีกสักรอบหนึ่งเนาะให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยนะผมนะก็ถามว่าสวยมันก็สวยระดับหนึ่งนะเพราะว่าคันนี้ราคาไม่แรงนะ
สวย
อ่า
สีก็แบบเป็นสีซอฟต์ๆสวยดี
อ่ะ อุ้ย ทีเดียวเนาะ เพราะว่าพี่ไฟสตาร์ทง่ายนะขับขับ มาแล้วอันนี้ก็คือขับโชว์สักเขาเรียกว่าอะไรนะนิดนึงเนาะเหมือนกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็แล้วกันนะผมนะไม่อยากจะขี่รถของเจ้าของใหม่นานสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะหนูน้องๆไปอยู่กับใครนะนี่คันนี้ ก็บอกเลยราคาไม่แรงเนาะ เพราะว่าพี่ฟายก็ขายตามสภาพราคาไม่แรงก็เอาไปแต่งชุดตรงไหนไม่ดีตรงไหนไม่สวยลูกค้าอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้นี่พาเดินดูสักรอบนึงนะเพื่อนนะ เอามาใหม่นะครับเนี่ยตรงไหนไม่ดีตรงไหนไม่สวยลูกค้าอยากเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้ถ้าคุณซื้อไปแล้วนะคุณก็เปลี่ยนได้อยากเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนได้นะถ้าคุณว่าตรงเนี้ยมันไม่สวยมันเป็นรอยตัดก็ไปไปใส่ปั๊มเดิมแล้วก็ซื้อเฟรมมาใส่ใหม่ก็ได้นะแต่อันเนี้ยเราใส่เป็นปั๊มแต่งของแบมโบ เขาก็เลยต้องตัดไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะผมเนี่ย สภาพโดยรวมคร่าวๆสำหรับรถคันนี้นะผมก็ตั้งใจวันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยครับผมเนี่ย ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยสำหรับรถคันนี้เนี่ยครับผมเนี่ยก็แบบอีกสักรอบนึงนะไหนๆก็ไปอ่ะอยากโชว์ของอยากโชว์ของนะเนี่ย เป็นไง ไม่ใช่ว่าแค่จะวัยรุ่นซื้อไป เขาเรียกอะไรก่อนวัยรุ่น ซื้อไป ขี่แว้น ผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ก็สามารถขับได้ ไปตลาดไปซื้อของได้ นะคันนี้นะอยากใส่ตะกร้าก็ใส่ได้เอาไปใส่เองรุ่นนี้ใส่ตะกร้าได้นะเวฟนะ
โอ้เขาไม่ใส่กันหรอ
เขาเขาไม่ใส่เหรอ
ใช
เนี่ยขับไปซื้อของขับไปตลาดขับไปซื้ออะไรได้เพราะว่าแบบมันสตาร์ทง่ายแล้วโชว์ของอีกทีนึง
่
โชว์จังเลยเนี่ยเห็นไหมทีเดียวติด ไม่ใช่สตาร์ทมือแต่สตาร์ทเท้าทีเดียวก็ติดได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะผมเปิดราคาไว้ที่ไม่แรงครับผมสำหรับคันนี้นะใครที่อยากจะได้ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Facebook พี่ฟายมาแล้วได้เลยนะครับผมเนี่ยยังไงดูคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผมคลิปหน้าจะมีรุ่นอะไรมาก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย